สวัสดีผมวันนี้อยู่กับโซโลเทสบอลผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมเพื่อไม่พลาดทีเด็ดของผมนะ วิเคราะห์บอลหนึ่งคู่ครับผมก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลวันนี้นะผมรายงานผลบอลคู่เมื่อคืนนี้ก่อน เป็นคู่ระหว่างกันบัตรนะผมเปิดบ้านและก็มาเยือนอย่างของดอร์ทมุนด์นะก็จบสกอร์ไปที่4-2ครับผมเมื่อคืนนี้ดอร์ทมุนด์ต่อปปนะแล้วก็เล่นสกอร์สูงเต็มเวลา3ลูกแล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะ กินไป2หน้าผมตายหน้าบอลนะ ตายต่อปปผมแล้วก็กินสกอร์สูงแรกลูกควบลูกครึ่งผม เป็นทางการบัตรนะผมที่ยิงไปก่อนนะยิงนาทีที่11แล้วก็เป็นทางดอร์ทมุนด์ตีเสมอได้นาทีที่22แล้วก็มายิงนาทีที่28ผมเป็นทางดอร์ทมุนด์นะแล้วก็มาตีเสมอได้อีกนาทีที่32ผมครึ่งหลังมาเป็นทางการบัตรนะผมยิงนาทีที่49แล้วก็มายิงนาทีที่78ผมก็ชนะไป4-2ครับผม เมื่อคืนนี้ก็แดกไป2หน้าผมแดก สูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลาครับ โอกาสยิงของ การบัตรผมมีโอกาสยิงแค่10ครั้งเข้ากรอบไป7ครั้งผมทำประตูไปได้4ประตูนะส่วนไปทางดอร์ทมุนด์ผมมีโอกาสยิงถึง15ครั้งผมเข้ากรอบไป7ครั้งได้ประตูไป2ประตูครับผม อัตราการครองบอลนะผมก็เป็นทาง ดอร์ทมุนด์ที่ดีกว่านะแต่ก็แพ้กันบัตรไปได้ผมด้วยสกอร์4-2ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้ผมก็ขอฝากเพจก่อนนะ VR898 Solo เทศบอลผมก็ฝากมากดติดตามกดไลค์เพจผมด้วยก็จะมีที่เด็ดบอลลงให้ทุกวันนะวันละ1ตัว2ตัวผมวันนี้บอลเยอะก็น่าจะลงเยอะนะ แล้วใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นครับ มีกลุ่มนำเล่นมาให้นะกลุ่ม Super VIP ผมสมาชิกตอนนี้ก็416คนแล้วใครที่อยากบวกตลอดชีวิตผมได้มากกว่าเสียแน่นอน แต่ก็ผมสเต็ป3แตกเมื่อคืนนี้ เข้าข่าวนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มผมขอคนจริง แอดไลน์นี่ผมที่ขึ้นไว้หน้าจอนะผม KISSAMA 00 7ผมไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มขอคนจริงครับ มาวิเคราะห์บอลหนึ่งคู่ผมเป็นวันนี้ เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะผมเปิดบ้านและก็มาเยือนอย่างของนิวคาสเซิลนะก็เตะเวลาตี 3ของบ้านเราเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แอสตันวิลล่านะผมอยู่อันดับ11ของตารางนะลงเล่นไปแล้ว16นัดชนะ8เสมอ2แพ้ไป6มีอยู่26แต้มผมแต้มได้เสียผมได้เสียนะ ได้29ผมเสีย18นะ ส่วนนิวคาสเซิลนะผมลิ้นรัวแล้วส่วนนิวคาสเซิลผมอยู่อันดับ15ของตารางลงเล่นไปแล้ว18นัดชนะ5เสมอ4ผมแล้วก็แพ้ไป9แต้มได้เสียผมได้18เสีย30เลยนะผมแล้วก็มีอยู่19แต้มนะ มาดูว่า2คู่นี้ที่เจอกันนัดล่าสุดครับ มาดูที่บ้านผลบอลนะ วันนี้บอลค่อนข้างมีเยอะนะ นัดล่าสุดนะผมเป็นทางแอสตันวิลล่านะผมไปเยือนนิวคาสเซิลนะก็จบสกอร์ไปที่เสมอนะ 1-1 เป็นวันที่ 25 เดือน 6 2020 ครับ มาดูนัดล่าสุดของแอสตันวิลล่านะผมไปเยือน แมนซิตี้นะผมก็แพ้ไปนะผมด้วยสกอร์2-0ผมเป็นวันที่ 21 เดือน 1 2021 มาดูเกม 5 นัดล่าสุดในบ้านของ ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะ เสมอกับเบอร์ลี่ 0-0นะผมแล้วก็แพ้กับไบรตัน2-1 แล้วก็แพ้กับเซาท์แฮมป์ตัน4-3 แล้วก็แพ้ว่าลิเวอร์พูล4-1ครับผมแล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซมาได้โดนใบแดงนะแต่ก็ชนะมาได้ครับผม ถือว่าฟอร์ม5นัดล่าสุดของแอสตันวิลล่าผมก็ถือว่าไม่ดีนะส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ผมส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้นะ มาดูฟอร์ม 10 นัดภาพรวมครับ ชนะ 3 เสมอ 3 ผมแล้วก็แพ้ไปถึง 5 ส่วนใหญ่ก็หนักไปทางแพ้นะ มาดูว่าฝั่งของทางนิวคาสเซิลผมนัดล่าสุดผมไปเยือนอาร์เซนอลนะ ไปเยือนอาร์เซนอลมาผมก็แพ้ผมด้วยสกอร์3-0นะเป็นวันที่ 19 เดือน 1 2021 มาดูว่าเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลครับ ไม่เคยชนะผมแล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งเสมอกับ อาร์เซนอลนะ 0-0 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 ครั้งครับผม แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดนะผม 1-0 แล้วก็แพ้กับแมนซิตี้ 2-0 แล้วก็แพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 แล้วก็แพ้กับอาร์เซนอล 3-0 มาดูฟอร์ม 10 นัดภาพรวมก่อนนะก่อนที่จะไปดูราคาเปิดมา ฟอร์ม 10 นัดภาพรวมผมชนะ 1 แล้วก็เสมอ 3 แพ้ไป 6 ส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ผม ก็ถือว่า 2 คู่นี้มันก็อันดับใกล้เคียงกันนะอันดับ11 ใช่ไหม เดี๋ยวดูสักครู่กัน เดี๋ยวว่าอันดับ 11 อันดับ 11 กับอันดับ 15นะผมมาเจอกันก็สูสีกันผมสูสีนะ ชนะใครวะ1ครั้ง เดี๋ยวสักครู่นะ อาร์เซนอลเชฟฟิลด์แพ้เสมอกับอาร์เซนอลแพ้กับเลสเตอร์ผมเสมอกับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูล เดี๋ยวสักครู่นะ ไหนวะ ชนะทีมไหนไม่รู้ดู ตาลายผมตาลายนะ นิวมันชนะใครวะ อันนี้ก็แพ้นี่เสมอนี่แพ้แพ้ เสมอ อ่ะชนะอะไรไม่รู้นะ1ประตู2ประตูต่อ1นะ มาดูราคาที่เปิดมาครับที่เว็บ VR 898นะ ราคาเปิดมาเป็นทางแอตตันวิลล่าต่อ1ลูกครับผมสกอร์สูงเต็มเวลา2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะ วันนี้นะผมวันนี้นะจะให้เล่น ต่อหน้าบอลนะผมต่อหน้าบอลนะเจ้าบ้านอย่าง แอตตันวิลล่านะผมก็ต่อไปเลย1ลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลา2ลูกครึ่งควบ3นะกดไปแค่ แต่น่าจะหน้าเรทนี้นะ3ลูกไป2ลูกไปมันก็2ลูกครึ่งไปมันก็น้อยไปนะ แต่ไม่ มันไม่ค่อยน่าเล่นนะแต่มันน่าจะมีครับผมมีแน่ๆนะก็รอลุ้นเม็ดที่ 4ผมรอกินเต็มนะสกอร์สูงแต่สูงแรกไม่ให้เล่นนะ สูงแรกเรทมาต้อง2.16 หรือว่า17นะตรงข้างหลังอะนะ ขอย้ำไปอีกทีนะผมขอย้ำไปอีกทีเป็นทางแอตตันวิลล่าต่อ1ลูกแล้วก็เล่นสกอร์สูงในเวลา2ลูกครึ่งควบ3ใครมองว่าเป็นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลก็สามารถสวนผมได้ไม่ว่ากันครับผมไม่ว่ากันนะของแบบนี้ ลูกกลมๆผม บางทีแบบบอลมาผมมัน เตะแบบบางทีเราคิดว่าทีมนี้ชนะนะวิเคราะห์มาอย่างนี้ผมแต่ไม่ชนะนะอาจจะจบเสมอ แต่มีแน่ๆนะ1ลูกหน้าบอลมีแน่ๆผม1ลูกนะก็รอลุ้นเม็ดที่2กินเต็มครับส่วนสกอร์สูงผมก็รอลุ้นเม็ดที่4อาจจะจบ3ประตูต่อ1ครับผมอ่ะเป็นทางแอตตันวิลล่า3แล้วผมเป็นทางนิวคาสเซิล1วิเคราะห์มาก่อนเลยผมยังไม่เตะนะอ่ะก่อนจากลาไปผมขอฝากเพจอีกสักหนึ่งครั้ง VR 898 Solo ทีเด็ดบอลผมก็ฝากมากดติดตามกดไลค์เพจผมด้วยก็จะมีทีเด็ดบอลลงให้ทุกวันนะผมแต่ช่วงนี้ โดนปิดการใช้งาน7วันผมก็สามารถทักส่วนตัวมาได้ใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลนะหน้าเพจบอกว่ามาจากเพจโซโลทีเด็ดบอลเดี๋ยวจะแจกให้สัก 2-3 ตัวนะ ส่วนใครที่มีกลุ่มนำเล่นให้ครับ เราก็แจกทีเด็ดบอลกันทุกวันเอาผมมีกลุ่มนำเล่นไปเมื่อคืนนี้ ตั้งแต่ เที่ยงยันเที่ยงคืนผม1วันมี6เวลานะมี6เซียนผมที่มาพามานำเล่น บวกกันยับผมได้มากกว่าเสียแน่นอน ใครที่อยากบวกแบบนี้ผมบวกตลอดชีวิตเหมือนบัตรอายุ60เลยนะ แอดไลน์นี้ผมที่ขึ้นมาให้หน้าจอยนะ KISSAMA 007ผมลายนี้ลายเดียวเท่านั้นใครที่อยากบวกตลอดชีวิตผมได้มากกว่าเสียแน่นอน โซโลเอาหัวเป็นประกันครับผมอ่ะ วันนี้ก็ น่าจะจบแล้วก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมเพื่อไม่พลาดทีเด็ดของผมนะลาตัวไปก่อนนะผมสวัสดีครับลาตัว